อันนี้บ่
เออ
บ่ว่าสิกินน้ำอันนี้เลยบ่
เดี๋ยวเอ็นเลยจ้ะ
อืม พี่น้องบางแนะน้ำแข็งเนาะสีอันกินน้ำอันนี้เลยได้ปะ ธรรมชาติเด้อ
ยังออกอีกมันอันนั้นมันกาย
ได้บ่ลองดู
<laughs> ที่อัน
อืม
คือนั้น นั่นที่คุณลุงที่แห้งแล้วเนาะ
โอ้ แม่นและ อันสูบไปกินได้นี่
อ่ะเอา
พอพอพอ
ยังมันมีน้ำกิน
โอ้โอ้ถึงมือ
อยู่เฮือนก็
อืม
เบิดน้ำ
เป็นกินน้ำอันนี้ เบิดน้ำกินนะบ่อยู่เพื่อนน่ะ
นะครับ ยังไม่ทันได้ดูดมันแมลงไปแล้ว
อืม โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้ก็มาอยู่ดินอ่าภูวงเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยโดยอ่าแวะมาทางดินภูวงเนาะเพราะว่าสิไปหาปานางพี่น้อง อ่าแม่เพิ่นบ่มีรถเนาะเพิ่นว่าสิมาก็เลยอ่าพาแม่เพิ่นมาที่ดินใหม่เนาะโดยก็เลยมาว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังอยู่ดินใหม่เพิ่นเนาะพี่น้องจักมีหยังเฮ็ดเนาะโดย อ่าวานนี้บอกมาหรือว่ามื้อซืนนี้เนาะโดยเดี๋ยวก็สิเข้าไปหาทางแม่เพิ่นเลยพี่น้อง โดยพี่น้องว่าบรรยากาศเนาะแดดแดดคักเลยมื้อนี้โอ้ อ่ามีเอออ๋อทางไอ้ธงเพิ่นมาก่อนเนาะ อืม เพิ่นแป้งให้เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็ เพิ่นขุดให้แล้วเพิ่นขุดออกแล้วเนาะตัวมันหักค่ะ อืมดินเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เฮือนเพิ่นเนาะ หาก็ได้เทอันนี้เนาะ ใส่ก่อแอวบ่เพิ่นเอิ้นประมาณนี้เนาะพี่น้องสิว่าจังใด อืม <laughs> อ๋อสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
ไผแหละ อ๋อสบายดีไอ้ธง
หยัง
บ่บุสื่อเนาะสบายดีแม่ผู้วง
น้องบุญทวี
สวัสดี
บุญทวี
อ๋อ อันที่ว่าเออแซงไปน่ะบ่แม่นบ่อืม บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นก็บ่ฮู้อืม อันจังได้มื้อนี้มาฮดอิหยังล่ะบ่ต้นขาอิหยังฮดล่ะบ่
บ่
บ่
ฝนตกอยู่เลย
ที่แต่ฝนตกมันไม่ได้มาฮดเลย
เออ เลย
นะ
ฝนตก
นั่งสุ่มเนาะ
ก็ได้ยินว่าสิมาอัน จิกท่อบ่แม่นบ่
ฮะ
สิมาจิกท่อบ่แม่ว่าแม่นบ่จิกเลยเพิ่นเอิ้นว่าเลือดจังใด เอาเพราะว่าก้อยปูนแล้วก็อันอัดอันทางอันนั้นมันเท่บ่
นี่แม่อันจิกท่อได้
อีหยังซะเพิ่นเอิ้นนะ
อันเด้ไปอันอันนั้นน้ำสางอันเด้ เทอันนั้นน้ำสางอันเด้
เทใส่
น้ำสางตัวใด เอออันสางอันนั้น
เออ
โอ้เฮาคิดว่าอันนี้ใช่ดอก <laughs> น้ำสางอันมองสูบนะบ่
อืม
อืม โดย เรื่องของน้ำยังบ่ทันอันนั้นอยู่เนาะ
ที่แม่อยู่บ่เป็น เป็นค่ะ
ตัดเอาตัว
จะตัดไหนแล้ว
ตัดเอา
ตาเรื่องนี้มีตัวตัด
อืมระวัง
มีแต่แผ่นง่าย
เบิ่ง
ไว้อัน เพิ่นอันเทข้านตัวใหญ่
เอาสองอันแล้วก็ตัดครึ่งเอา
โอ้สิเทหมองอันอันนั้นน้ำนะบ่
แม่น
อืม
เหยียบพอมันนั่นเนาะ บ่ได้สูบอีบ่มื้อนี้ยังคือเก่าบ่น้ำนะ
ยังไม่ทันได้สูบ
อืมขุนขุนแล้วก็บ่แม่นว่าขุนมันอันผืดแห้งเนาะ ลองเบิ่ง
มันดึงมันจะขึ้นมันผืด
มื้อนี้ก็ผู้วงเพิ่นก็ไปเวียกพี่น้องวันอาทิตย์ก็ไปเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอันสดเซยวันสงกรานต์ เพิ่นให้พักเจ็ดมื้อเนาะ
แต่ห่อนมือมันพูดแล้ววะยังพัก
แม่นฮอดฮอดมื้อแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ชดเชยเด้เป็นบัดฮอดมื้อนั้นแล้วเพิ่นก็สิบ่ได้ตัดเงินเฮา
เดินเดินหน้าพูดแล้ว
แม่น
สงกรานต์
คิดว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังแล้วได้วะ <laughs> ยังบ่มี
ช่างมันคอยเวลาอีกสองมื้อ
อ๋อสร้างเพิ่นบ่ว่างยังบ่ว่างเนาะ
ว่ามื้อนี้นะช่างมันจะมามันขอเวลาอีกสองมื้อ
ถ้าอันเพิ่นมาเพิ่นสิเฮ็ดหยังซะ
ก่อนเนี้ย
อ๋อก่อแอวเฮือนยังบ่แล้วเนาะ
ยังเกี่ก็อีบ่ทงเนื้อเทคานเลย
ก่ออีกแล้วมันยังยังบ่ทันเลย
ขอคืนอีกหน่อยหนึ่ง อะไรใช่ครับ
อืม ก่อนอิฐเพิ่นก็ย้ายมาพี่แล้วเนาะเพราะว่าอยู่พุ่นย่ามันหักถึกหัวเพิ่นอีก <laughs> จังได้อันนั้นน่ะนั่นน่ะเพิ่นบ่ได้เอานำบ่
นะ
อัน
ได้สามตัวนี้ดิ
ลักหัวเด้เพิ่นเอาเงินบ่หรือว่าจังไดบ่บ่
คนจะเปลี่ยนเองคนบ่หยัง
อืมเพิ่นเปลี่ยนเองเพิ่นดีแล้ว แต่ว่า ตันพวกบ่จัก <laughs> โดดเฮาตันทางเพิ่นแน่ๆ เบิ่งก่อน เพิ่นสิขี่ไปเลยบ่จักไปว่าอันลองไปสูบน้ำเบิ่งดูนะว่าเป็นจังไดมื้อนี้
ที่ไปกินน้ำกันเลย
<laughs> โอ้ อืมอิหยังอันนี้บาท
มันมีน้ำเลย
มาสิไปใช้อยู่คนนี้
อืม
แบบนั้น
มึงในอันนี้นะ <laughs> บาท
ไม่ยัง
ขูดนั่นแหละเด้
คือขาวแค่ว่า
นำจับขูดเห็น
เห็นแต่อันนั้นนี่ เห็นแต่ซีนออกมา
มันได้หอดเสียน
เห็นแล้วนี่
นังมันเปลือกอยู่สิว่า
<laughs> ใกล้หัวใจอยู่บ่เป็นหยัง ว้ายพี่น้องสร้างเพิ่นก็ขอเวลาว่าเนาะ คักพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดงามอยู่เนาะ อืม ดีแหล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาเงินนำหั้นนะเพิ่นเปลี่ยนเองเพิ่นเลยมันหักถือหัวเพิ่นก็ใจดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะซะ <laughs> อยู่ใกล้กัน สูบคือเก่าแล้วคำว่าอันนี้ <laughs> ได้บ่ คือเก่าบ่
อันนี้
คือเก่าเนาะ บ่แบบ
เอาไม่เชื่อได้ติ
เขาสูบตอนแรกนะอันนี้บ่
เออ
บ่ว่าสิกินน้ำอันนี้เลยบ่
เดี๋ยวนี่เลยจ้ะ
อืม พี่น้องบางในน้ำแข็งเนาะสีอันกินน้ำอันนี้เลยได้ปะ ธรรมชาติเด้อ
ยังออกอีกมันอันนั้นมันกาย
ได้บ่ลองดู
<laughs> ที่อัน
อืม
คือนั้น น้ำที่คุณลุงที่แห้งแล้วเนาะ
โอ้ แม่นและ อันสูบไปกินได้นี่
ว่าเอา
พอพอพอ
ยังมันมีน้ำกิน
โอ้เอาถึงมือ
อยู่เฮือนก็
อืม
เบิดน้ำ
เป็นกินน้ำอันนี้ เบิดน้ำกินนะบ่อยู่เฮือนน่ะ
นะครับ ยังไม่ทันได้ดูดมันแมลงไปแล้ว
อืม กินน้ำมันน้ำบาดาลเลย โอ้นี่ก็ขูดค่ะขูดแน่เลย <laughs> ก็นางโทรนำเลยบอกสิไปหาเรา <laughs> น้ำก็เริ่มขุ่นเริ่มใสเนาะ เพิ่นสิเทอยู่ไสนะเทอยู่ใส่แถวลุ่มนี่บ่
เออหอมอันนี้แหละ
อืม อืม
ให้คุณและเตี้ยบัดนี้
ขุ่นไข่แน่เนาะไข่แต่บ่ถึกน้ำกินพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
ใช่ได้ เออนะ
ขุ่นเลยเพิ่นเอากินเลยหั่นนะเด้ อ่าใส่น้ำแข็งคักแหน่เฮาก็อยากเลยได้นี่ <laughs> เฮาอยากไปอยากมาเฮาฮ้อน <laughs> อืม เพิ่นฮดอันนี้พี่น้องคักๆเพิ่นเปิดเพลงในมื้อนี้เนาะจะสิเป็นจังไดแหละ ย่านมันลงบ่ได้อยู่คลิปนี้ ฝนตกอยู่มันสุ่มเนาะ อืมอันตอนแรกนะบ่ได้ไปเขาป่าบ่
ข้าวและเช้า
อืม เขาเช้านี้ ต้นหัวจิงไคอันนี้ก็ได้นำกินนี่บ่มาเอาบ่ <laughs> เดี๋ยวมาเห็นนี่เพราะว่าร้อยเลียใช่ไหม <laughs> มีน้ำแข็งคักแน่พี่น้องไอ้ผู้ กินน้ำกอกเลย อืม อืมเอาไปก่อนเดี๋ยวอันมามาเลีย กองทรายนี่ก็มาแล้วขึ้นหลินนี่เนาะ อันนั้นเบิดเบิ่งนี่ เจือนเบิดเลย เอออันนี้นะอันนี้เนาะมันถือแข็ง ว้าย
เดี๋ยวจะกินย้อนดูไปแล้ว
ได้กินอยู่คือต้นน้อยแท้เนาะแหละแท้
เนี่ยเนี่ยเอาคุยมาใช้
อืมใส่ปุ๋ยเล่งนะ <laughs> มันถึงใหญ่ไวๆได้กินไว
อืม นี่ก็ต้นนี่ก็หัก ไก่เห็ดไก่ละ
ๆต้นข่า
แบ
อืม
แบหักแบเย็บมัน
ได้เป็นใบเลยไวอยู่ได้ซะเนาะ ต้นนี้คือเหี่ยวแท้
เอาได้นอนมันเกิดละ
อืม จะบ่คูณขึ้นนำดิน น้ำไหลพุ่น ได้น้ำอยู่พุ่นน้ำกินอยู่พุ่น
มีแต่ขุดลงกับน้ำคูณคูณก็บ่ได้
อืม
น้ำกินวะมาเลียว
ไม่ใช่หมานะ
<laughs> ยันว่ามีแล้วเนาะ กองทรายอย่างอันนั้น
อ่านไว้ ใส่อะไรพาไปอ่านไว้
อืม
เจ้าเจ้าจะห่าง
เบิ่งก้อนอิฐนี่กันเนาะเพิ่นย้ายมาพี่เลยทักไว้บัดนี้
เว้าแล้วมาพากูว่ามาแล้ว
มันก็บ่ตกเนาะ
มา
น้ำเพิ่น
คือนี่อัน ว่ามันแม่มันพบมาหน่อยมันดู
แซ่บบ่
อืม
มีบ่ได้มีกลิ่นหยังบ่
อืม
อืม น้ำธรรมชาติเนาะปลอดภัย <laughs> น้ำกินน้ำมันหยังก็เพิ่นเอิ้นน้ำหยังน้ำสร้างเนาะแม่นบ่ อืม กินอันนี้ก็ได้ถ้ามันบ่ขุ่นแต่ว่าอันนี้สูบไปสูบมาเพิ่นขุ่นคือเก่า
ตัวหอด เพื่อภายใน
เกือบไผนะ
เกือบไปเกือบมาข้ามมา ป้าเขาเปิดเพลงนี่
อืมเงินไกล
คอยอยู่วันนั้นนะ
เพิ่นเปิดคอยหน่อยหนึ่งเนาะ
มันบอกเรา
นี่หยังอันนี้นะ เอาอันอันหมากอันนี้นะสิมาปลูกในไสซะ
มาตัวนี้
บ่
มาจะมาว่านแถวนี้ด้วย
อืม หวานแถวแคมหัวเด้ อืม
วันจอนนักลืมไปได้มาปลูก
หวานจอด <laughs> เอามามาปลูกแถวนี้ให้มันมีครบหมดเลยบ่
ก็มัน อืมกับขี้มีน ขี้มีนไม่ได้มา
ทางหวานจอดทั้งขี้มี
มันออกอันนั้นมันได้มันออกออกใบมันเลยฝนตกใบมันป่งมาเลย
สวนเพิ่นแฮ่งหลายเนาะหม้องนี้ทั้งผักบัวทั้งอิหยังมีครบเบิดเลย สวนกว้าง
ใบมันป่งมาเลย อยู่สวน พวก อ่อน
ทางนี้เพิ่นอาจจะก่อแล้วแล้วบ่จักเนาะ แล้วแล้วบ่
เออ
สูงเลย ยังแต่ทางนั้นต่ำ เพื่อเพิ่นสิมุงหลังคา <laughs>
คือแล้วกลัวแล้วว่าพ่อเลย
อืมมันอาจจะเพราะว่าทางนี้สูงกว่าเนาะ อันนี้ถ้าสูงแล้วเพิ่นเลยก่อทางนี้สูง
พอเอียน พอนึงเนาะ
นั่นแหละ ยังยังสิก่อขึ้นอีกอยู่บ่อันนี้ก็ <laughs> คือว่าสูงเลย
แม่แล้วบ่จักน้ำละ
สร้างเพิ่นเฮ็ดเนาะ เสานี่แหละใหญ่งามแรง แน่นเนาะ
แล้วก็มีแต่ถ้าช่างดินมาถอกเท่านั้นแหละ
อืมยังยังสิเอาดินมาอยู่แม่นบ่ มีแต่ดินบ่หรือว่าทรายบ่บ่ได้ใช้ติทราย
จากนี้นะ
อืม บ่เราเคยเห็นน่ะเพิ่นอันนี้นะมีแต่ว่าเอาดินเลย มาถอกใส่เจ้าจักโหลดหลายแหละเพราะว่าเรือนกว้างเนาะ มันจั่งสูง
จะเอาดินจะเอาทรายไปทางน้ำลา
ดินน่ะแน่นนะ ทรายมันบ่คักปานใดเดะเราว่า <laughs> ดินเพิ่นไปขุดเอาแบบคือแบบนี้นะนี่ ถ้าเราเหยียบอิหยังก็แน่นไปเลย
ว่าต้องมีแต่รถยกมันรถยกมันสิพูดได้
อืม <laughs> มื้อนี้จะว่าฝนสิตกอีกบ่จักเนาะ อืม ไม้อันนั้นสามสิเมียนอยู่หั้นเลยบ่ไม้อันนั้นเจ้านะกองอยู่ทางข้างนะ
ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อืม เพราะว่ามีทั้งแป้นทั้งไม้คือเรือนอิหยังพี่น้องสิเฮ็ดกระต๊อบว่าแต่เก่าเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วก็เลยปะแม่นทางข้างเลย อืม เป็นไม้อันที่ว่าไม้แป้นนั่นแหละก็ไม้อันนี้แหละเนาะ ถ้าว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดอิหยังไม้แป้นนี่เพิ่นยังสิอันนั้นอยู่เนาะ เวลาเพิ่นเทคานอิหยังเพิ่นสิใช้อยู่บ่ไม้แป้น
ก็เอามันแต่นี่แหละ
อืม เป็นไม้กลมอิหยังถ้าว่ามันเหลือก็เอามือเผาถ่านเลย <laughs> เอามือจุดถ่านแหละถ้าว่าเราบ่ได้มีแนวเฮ็ดต่อ เพราะว่าอันนี้เจ้ากระตัดเอามาแต่เฮือนเจ้าแม่นบ่
นั่นได้
ไม้น้อยอีหยังนี่แม่นบ่
อืม
อืม มันเหลือมันบ่มีแนวเฮ็ดแล้วก็เอาเมื่อเตาถ่านพู้นแหล้วเอามาจูด เฮาปลาแม่นนี่มันก็พื้นที่ห้องๆมีแต่ไม้แป้นนี่ป้าเมียนให้เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เอาอันนี้บ่ เอ้ยอันอันนั้นน้ำชางมันเด้
นี่ อ่า โอ้ตาย <laughs> ทางไม้แป้นไม้แป้นก็ได้แล้ววะเนาะ
เอาไม่เป็นนี่ละ
อืม เอาไม้แป้นอิหยังก็ได้ดอก เฮ็ดพอให้มันมีหม้องเฮายืน อ่าสูบน้ำอิหยังมันจั่งบ่ล่มพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
เอาตัวนี้บ่ทง
ตัวนี้ได้บ่น้อยได้บ่ อืม
เอาตัวใหญ่คือไม่ได้เอาได้แค่นั้น
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะแดดร้อนคักอีหลีเฮ็ดออกบ่หรือว่าจั่งใด <laughs> ไปตลาดคือว่าบ่เห็นมี มีแต่ยันฝนตกหั้นแหละเนาะยามแลงโอ้ เสาเพิ่นเนาะใบอันนั้นก็แห้งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้นคูนต้นอันนั้น อืม เอาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็แวะมาทางดินภูวงเนาะก็สร้างเพิ่นก็ยังบ่ทันมาเฮ็ดพี่น้อง มากับเมียแม่เพิ่นก็มาหดอ่าต้นข่าต้นอิหยังเพิ่นนี่แหละปลูกไว้เนาะ โดยเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะเอาสบายดีเด้อแม่ภูวง
ไปดี
โดยพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็แวะมาพี่แหละเนาะแม่เพิ่นบ่มีรถมาหั้นนะก็เลยพาแม่เพิ่นมาเลยพี่น้องเอ้ยก็สร้างเพิ่นยังบ่ทันมาเฮ็ดหยังเนาะ ทางอันในธงเพิ่นบอกสิมาเฮ็ดอันมองอันนี้วะ เหยียบอันนี้แหละ
อันนี้บ่
อืมประมาณนั้นเนาะ
มาพี่บ่ มาตี
<laughs> หึ
มาพี่บ่
อืมก็ต้องให้มันแม่นกว้างๆก็ได้
ไปนี่นะ
แม่นแม่น โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี